สวัสดีครับ มาอยู่กับ Growth Analyze ประจำวันที่ 19 กันยายนนะครับ สรุปก่อนหลังจากเมื่อวานเนาะที่เราวางออเดอร์ไว้นะครับ ออเดอร์นี้ SL แต่จริงๆผมไม่ไปเข้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ได้เข้าตรงนี้นะ ไม่ได้เข้า 71 จากเมื่อวานนะครับ เรามาก่อนที่จะไปดูกราฟการมาสรุปก่อนว่าเมื่อวานที่เข้าเพราะอะไรนะครับ ผมเข้าเพราะว่าหลังจากเมื่อวานนะครับ ที่เราบอกว่าเฮ้ยปิดแท่งเนี้ยมันน่าสนใจ 71 เนาะแต่ผมไม่ได้เข้านะครับ อย่างที่วางแผนไว้ผมรอมันย่อกลับมาประมาณ 6869 นะครับ และผมได้เข้าไป เข้าเพราะอะไร โอเค เราเห็นว่าเป็นเทรนขึ้นใน M30 เนาะขอสรุปกราฟจากเมื่อวานก่อนนะฮะ โอเค ประมาณตรงนี้เป็นเทรนขึ้นใน M30 นะครับ แล้วในส่วนของ Sto นะครับ ได้มีทำการเป็น Hidden Divergence เนาะก็ส่วนของผมเปรียบเทียบกับแท่งนี้นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยราคามันไม่ได้วิ่งต่ำกว่ามากนะครับ อยู่ในโซนเดียวกัน แต่ถ้าเปรียบเทียบกับแท่งนี้ที่เปรียบเทียบกัน Sto ได้ลากลงมานะครับ จากบริเวณ 50 มาในส่วนของ 20 นะครับ ก็เรียกว่าเป็น Hidden Sto ต่ำกว่า ราคาไม่ต่ำกว่านะครับ ก็เลยได้เข้า buy ไปหลังจากเมื่อวานที่ดูว่าเอ้ย 71 นะครับ แต่มันลงมาย้ำอีกทีในโซนนี้ ก็เรียกว่าเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยเข้าตรงนี้ SL ประมาณสัก 65.5 นะครับ TP ผมเก็บไปที่ 77 นะครับ ก็อัตราส่วนประมาณ 1 ต่อ 1.7 1 ต่อ 1.8 ประมาณนี้นะครับ เกือบ 1 ต่อ2เนาะแล้วสุดท้ายกราฟก็ได้เฉลยนะครับ ก่อนที่ข่าวจะมาพุ่งขึ้นไปก่อนประมาณ 7475 นะครับ แล้วก็ย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งครับไม่ถึง SL นะประมาณ 67 นะครับ แล้วก็ดีดขึ้นไปเลยครับ ไม้นี้ผมเลยพ้น SL แล้วก็ไป TP นะครับ TP ไม่ได้เก็บที่ยอดนะ ไม่ได้เก็บที่กรอบด้วยพุ่งไปเลยนะครับ แล้วก็เป็นราคาอย่างปัจจุบันดีดขึ้นไปแล้วก็ย้อนกลับมา ทีนี้เรามาดูกันครับในกราฟทรงปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ดีดเส้น trend line ลงไปแล้วนะฮะ trend line นี้ขอเอาออกนะครับ เพราะว่าไม่มีเอฟเฟกอะไรกับเราแล้วนะครับ แล้วก็ดีดในโซนของ Fair Value Gap ตรงนี้ลงไปด้วย ไปดูไล่จาก Time Frame Day ก่อนเหมือนเดิมครับ Time Frame Day เกิดอะไรเกิดขึ้นนะครับ ปิด Inversion ผ่านตัว Fair Value Gap โซนนี้ลงมานะครับปิดลงมาได้นะครับ reject จากข้างบนชัดเจนจากเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ยังมองว่าน่าจะลงต่อได้นะครับ ลงต่อถึงโซนไหน Bullish Fair Value Gap โซนนี้นะครับ Time Frame Day ยังรองรับราคาไว้อยู่เนาะก็ยังมีสิทธิ์จะเด้งกลับได้ทุกเมื่อ ต้องรอดูกันนะครับว่าจะไปยังไงนะครับ แต่คิดว่าอย่างน้อยน่าจะลงมา test ตรง low เดิมได้ประมาณ 47 ประมาณฝั่งนี้เนาะส่วนของ H4 ครับ H4 ทะลุ gap ตรงนี้เล็กๆเราลงมานะครับหลังจากทะลุดีดขึ้น ก็ทำการ มีเอฟเฟกกับโซนนี้นะครับและยังไม่ทะลุผ่าน นะครับไม่ทะลุผ่านตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนมาเป็น inversion หลังจากที่กราฟได้ทะลุลงมานะครับ ก็ยัง test ไม่ผ่านเนาะก็มีกรอบ H4 ล่างตรงนี้เลยนะครับที่รอเด้งกลับไปอยู่นะครับ Time Frame H1 ครับ มาดูที่ราคาอีกทีกดผิดครับ Time Frame H1 มีอะไร นะครับ H1 ก็ มีส่วนของกรอบราคาอยู่นะครับอ่ะตรงอันนี้เนาะ H1 มีโซนไหนบ้างฝั่งซ้ายนี่ไม่มีเลยนะครับก็เป็นโซนของ inversion นั่นแหละ ที่มันดีดลงมานะครับแล้วตรงนี้ก็กำลังพยายามทำอะไรกันบางอย่างอยู่ เนาะซึ่งถ้ามองเป็นเทรนขาลง มองได้ไหมอ่ะแน่นอนเราก็จะมอง โซนเดิมนะครับคิดว่าในโซนของข่าวตัดทิ้งออกไปเพราะว่าเป็น error จากข่าวเนาะ เป็นแท่งที่ติดไส้ไป ก็เรียกว่าตรงนี้ยังอยู่ใน channel ของขาลงอยู่นะครับ ถ้าจะ buy ไปดูใน M30 อีกทีหนึ่ง M30 ก็จะเห็นชัดเลยตรงนี้เป็นเทรนเนาะโอเค อ่ะตีให้สวยๆหน่อย นะครับยังอยู่ในกรอบตรงนี้ Channel นะครับ buy โซนนี้ได้ไหม มันดีดเอฟเฟกไปแล้วล่ะนะครับดีดเอฟเฟกไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่ง buy M30 ยังไม่เห็นว่ามีจุดไหนให้ buy นะครับ ถ้าไปดูใน M15 ก็ยังไม่มี indicator ที่บอก buy ครับ H1 ยิ่งไม่มีใหญ่เลยนะครับโซนที่ผมสนใจถ้าจะ buy ผมสนใจให้ราคาทำ low ต่ำกว่าตรงนี้อีกสักหน่อย นะครับอาจจะทำ low ลงมาต่ำ อ่ะทรงแบบนี้ นะครับแล้วค่อยดีดขึ้น แล้วคิดว่าตัวของ RSI เนี่ย ถ้าเป็นทรงแบบนี้เนาะจะส่งเป็น divergence นะครับ RSI ดีดขึ้น ย่อกลับมาไม่ต่ำกว่า และขึ้นมานะครับราคาต่ำกว่า RSI ไม่ต่ำกว่าทำทรง divergence อันเนี้ยค่อยน่า buy นะครับทั้งส่วนของ H1 แล้วก็ส่วนของ M30 นะครับซึ่ง M30 ตอนนี้ RSI อยู่ประมาณ 50 แต่ ยังไม่ได้ร่วงลงมา ขออภัยไม่ใช่ RSI Sto นะครับราคายังไม่เกิดการกลับตัว ก็เรียกว่ายังงงๆอยู่ อันนี้คือขา buy ที่เล็งเอาไว้วางแผนไว้สำหรับวันนี้นะครับ ส่วนขา sell แน่นอนต้องการเห็นราคาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ดีดลงมา แต่ราคาขึ้นไปกลับกันเนาะตัว Sto ต้องสูงกว่า เดิมนะครับ เพื่อทำการลงมา สูงกว่าตรงไหนแท่งไหนที่จะเปรียบเทียบ ผมดูจากแท่งโซนนี้ โซนนี้นะครับ ซึ่ง Sto เนี่ยอยู่ในโซนของ 50% นะครับ ประมาณนี้ก็คิดว่าน่าจะ sell ได้นะครับในกรอบราคาข้างบน โซนนี้ใน time frame ย่อยเห็นอะไรอีก เห็นส่วนของ Fair Value Gap โซนนี้นะครับที่ เป็นเหมือนทำหน้าที่เป็นเหมือน supply นะครับทำให้ราคาเนี่ยอาจจะลงไปได้โซนสีแดงตรงนี้นะครับ ก็เล็งราคาไว้อยู่ ถ้า sell จะ sell ที่ประมาณ 70 ถ้า buy ประมาณ 40 นะครับ ตั้งเป้าไว้ก่อนในโซนนี้ buy กับ sell นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาดูกันว่า Target นี้จะมาถึงเป้าหรือเปล่านะครับ ทั้ง2 point เลยแล้วสรุปผลอีกทีในช่วงตอนเย็นครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ